คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรกันนะครับทุกคนชาวมังกรนะในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูดาวประจำตัวก่อนเลยนะ ชาวมังกรเนี่ยดาวสำคัญสำคัญนั้นจะเป็นดาวปีทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ดีก็ดียาวนะตกก็ตกยาว แต่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในภพการเงินเนี่ยชาวมังกรก็จะ ง่วนอยู่กับการหาเงินการสร้างรายได้การมองหาช่องทางการเงินใหม่ๆนะครับเหนื่อยแบกรับกดดันหลายๆอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าดาวเสาร์ตำแหน่งนี้เขาเป็น ทั้งเกษตรแล้วก็ได้คู่มิตรด้วย นะ ถือว่าเป็น เหนื่อยแต่คุ้มอ่ะสำหรับชาวมังกรนะเหนื่อยแต่คุ้มนะครับ แล้วก็มาดูการเงินดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะ นะเงินที่ได้มาก็ไปใช้จ่ายติดต่อพูดคุยเดินทางท่องเที่ยวการศึกษา นะครับเข้าสังคมเรียนรู้วิชาใหม่ๆพัฒนาตัวเอง นะก็ต้องแบ่งปันบางส่วนเอามาเก็บออมบ้างนะครับอย่าไปใช้ซะหมดเลยนะดาวราหูตำแหน่งนี้ นะ มาดูดาวพฤหัสด้วยนะครับทุกคนดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือน ปุตตะนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปในที่ใหม่ๆพบเจอคนใหม่ๆพูดคุยคนใหม่ๆนะครับแล้วก็ พฤหัสอีกภพหนึ่งเนี่ยเขามาจากวินาศด้วยนะ ระวัง ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการลงทุนครั้งใหม่ๆนะครับ ระวังเกี่ยวกับการลงทุนอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนใหม่ๆการศึกษาเรียนรู้นะครับอะไรที่มันลงทุนใหม่ๆที่เราไม่ค่อยที่คุ้นเคยอ่ะเพราะว่า ปุตตะมีมฤตยูอยู่นะครับการลงทุนมันเป็นการที่เราไม่คุ้นเคยในสิ่งที่เราจะทำ เพราะฉะนั้นการศึกษาการเรียนรู้ลงทุนเรื่องการศึกษาจึงจำเป็นสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้นะครับ เราก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองด้วย นะแล้วก็พฤหัสในตำแหน่งนี้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ที่ใหม่ๆคุ้นไม่คุ้นเคยในที่ใหม่ๆต่างแดนต่างประเทศ ต่างถิ่น นะเพราะว่าพฤหัสเขามาจากวินาศด้วยแล้วไปแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะสำหรับชาวมังกรในช่วงปีที่ผ่านมานะ ดาวที่พี่ตี๋พูดพูดเนี่ยเป็นดาวปีหมดเลยนะ ชาวมังกรเนี่ยดีก็ดียาวตกก็ตกยาวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงขึ้นก็ รีบๆโกยนะอย่างช่วงเนี้ย ถึงจะไม่ดีมากแต่พี่ตี๋ก็มองว่า สามารถที่จะ แบ่งบางส่วนมาเก็บออมเพื่อเผื่อช่วงไหนอ่ะเผื่อช่วงไหนแบบ ดาวเขาเดินไม่ดีนะเราจะได้ มีสำรองไว้จะได้ไม่เดือดไม่เดือดร้อนมาก นะ อันนี้ก็ว่าไปแล้วนะเรื่องของการเงินนะครับทีนี้มาดูการงานกันบ้างนะครับ ในเดือนเมษายนนะ ดาวการงานของชาว มังกรนะก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนสหชะ นะงานก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วย นะครับ มีเกณฑ์การเดินทางงานต้องพบปะพูดคุยงานต้องศึกษาเรียนรู้นะครับมีการใช้จ่ายไปกับเรื่องของการงานในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะนะอยู่ร่วมกับดาวราหูอะ แล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายอย่าไปใช้จ่ายที่มันไม่เกิดประโยชน์ นะครับ แล้วก็ มีดาวอาทิตย์มาอยู่ด้วยนะดาวอาทิตย์เข้ามาจากมรณะนะก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยการเจรจาการติดต่อนะครับ การเดินทางนะถ้าเกิดมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อย นะ อาจจะเดินทางบ่อยเพราะดาวศุกร์ตำแหน่งตำแหน่งนี้เขาเป็นอุดด้วย นะครับการงานค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นตรวจเช็ครถ นะตรวจเช็ครถเอารถเข้าศูนย์ตรวจเช็คลมยางถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ประกงประกันนี่อย่าให้ขาดนะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีการใช้ใช้รถบ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลตรงนี้ให้ดีๆนะครับสำหรับชาวมังกรนะครับ แล้วก็ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะในภพเรือนปัตตนิมีดาวอังคารอยู่นะครับดาวอังคารเขามาจากพันธุ นะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเติบโตนะเติบโตเข้มแข็งมีความมั่นคงนะครับพันธุมาปัตตนิเนี่ย มีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็อาจจะมองหานะมองหาความมั่นคงให้กับครอบครัวอย่างเช่น รถบ้านยานพาหนะอะไรต่างๆนานา นะแล้วก็ อีกภพหนึ่งนะ อังคารนี่เขาก็มาจากลาภะด้วยนะครับในช่วงนี้โชคลาภก็มาจาก อาจจะมาจากรถบ้านที่ดินคนรักคู่ครองก็ได้ นะการลงทุนค้าขายใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับสำหรับชาว มังกร นะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยก็ถือว่าดีนะดาวอังคารในตำแหน่งนี้แต่คนมีคู่อ่ะก็ต้องระวังนะต้องหนักแน่นเข้มแข็งเข้าไว้นะครับ ความรักจะได้มั่นคงแล้วก็ยืนยาวนะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะดาวพุธท่านจะย้ายนะดาวพุธ ประมาณช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางเป็นพิเศษ นะ ระวังเกี่ยวกับการเดินทางเพราะมีเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงนี้ด้วยนะครับขับรถขับอะไรก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ประมาณวันประมาณสงกรานต์เหมือนกันสิบสี่เมษายนดาวอาทิตย์ก็จะย้าย นะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายก็ ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับต้องซ่อมรถดูแลรถ นะซ่อมรถซ่อมบ้านดูแลคนในครอบครัวนะครับมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเพราะฉะนั้น ในช่วงเมษายนก็ต้องเตรียมตังค์ เอาไว้สำรองนะเผื่อไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉินอย่าไปซีเรียสนะครับ สำหรับชาวมังกรนะอย่าไปใช้จ่ายให้มันเกินตัวที่ต้องระวังนะอย่าไปใช้จ่ายเงินเกินตัวแล้วก็ เรื่องรถเรื่องอะไรยานพาหนะดูแลตรวจเช็คให้ดีๆนะประกงประกันอย่าให้ขาดเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับ แล้วก็สุขภาพตัวเองด้วยนะการขับขี่การอะไรเนี่ย รวมถึงดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวเสาร์แล้วก็เหนื่อยกับการหาเงินมาตลอดสองปีเนี่ยก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ support ตัวเองเยอะๆนะครับสำหรับชาวมังกร ก็ขอให้ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ